ลูกค้าหลายท่านนะครับถามผมมาว่าฟิล์มกระดาษ iPad เนี่ยสามารถที่จะซื้อแล้วมาติดทับกับฟิล์มกระจกได้หรือไม่นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมจะไม่แนะนำลูกค้าท่านใดเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมมีสินค้าที่ตรงกับความต้องการที่ลูกค้าถามคำถามแบบนี้มานะครับจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ที่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาอยู่หลักๆสองข้อเลยนะครับคือหนึ่งมันจะเพิ่มความหนาของฟิล์มขึ้นมานะครับมันอาจจะก่อให้เกิดการทัชสกรีนที่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับซึ่งผมก็ไม่แนะนำเลยนะครับกับข้อสองนะครับในเรื่องของโมเดลฟิล์มนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยฟิล์มกระดาษที่เราซื้อไปติดทับกับฟิล์มกระจกเนี่ยผมไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยใช้ฟิล์มกระจกแบบไหนไซส์ขนาดแบบไหนของยี่ห้ออะไรนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าไปติดลงไปแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกันอาจจะดูแล้วมันจะดูไม่สมบูรณ์แบบนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมมีสินค้าที่จะมาตอบโจทย์กับสองข้อนี้ได้อย่างดีเลยนะครับนั่นก็คือ Hishield Paperlike Magnet นะครับหรือเป็นฟิล์มกระดาษแบบกาวแม่เหล็กครับนี่ครับ ซึ่งตัวฟิล์มกระดาษ Hishield รุ่นนี้นะครับก็จะมีจัดจำหน่ายในรุ่นของ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบจุดเก้า นิ้วหรือ Air สี่ นะครับแล้วก็ สิบจุดสอง นิ้วนะครับก็จะได้ทั้ง Gen เจ็ด และ Gen แปด เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นลักษณะของฟิล์มกระดาษยี่ห้อ Hishield รุ่น Magnet นะครับลักษณะของแผ่นฟิล์มก็จะเหมือนฟิล์มกระดาษทั่วไปเลยนะครับพื้นผิวก็จะได้ยินเสียงที่ผมถูอยู่นี่นะครับก็เหมือนเสียงเหมือนฟิล์มกระดาษเลยนะครับจะเห็นว่าตัวฟิล์มนะครับเขาก็จะมีแถบดำทั้งสองฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่จะยึดเกาะกับฟิล์มกระจกหรือว่ากับหน้าจอจริงนะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นว่างเปล่าไม่ได้มีแถบกาวอะไรยึดติดนะครับก็จะยึดติดแค่ตรงแถบดำสองข้างนี้นะครับซึ่งวิธีติดก็คือแค่ วางลงไปเล็งให้ตรงครับแค่นั้น นะครับแล้วก็ กดด้านข้างมันหน่อยให้มันติด แค่นี้ครับ เรียบร้อยซึ่งเห็นไหมครับว่าตัวฟิล์ม Paperlike Magnet รุ่นนี้นะครับตรงกับความต้องการที่ลูกค้าถามมาที่ผมเอ่ยไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับแต่ผมจะมารีวิวการใช้งานของมันนะครับว่าทำไมเขาถึงออกแบบเป็นฟิล์มกระดาษแบบนี้นะครับซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะชอบติดฟิล์มกระจกหรือไม่ติดเลยนะครับเพราะว่ายังอยากได้จอภาพที่คมชัดระดับ เอช ดี นะครับอุตส่าห์ซื้อ iPad แบบรุ่น เอ็ม วัน มาก็ต้องการแบบภาพคมชัดไม่ลดทอนอะไรไปนะครับแต่ว่าในการที่จะใช้งานกับ Apple Pencil ก็ยังอยากที่จะได้ฟิล์มกระดาษมาเขียนให้ดูเป็นธรรมชาติในการเขียนนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็ออกแบบมาให้ตรงกับความต้องการแบบนี้เลยก็คือถ้าเลิกใช้การเขียนการวาดรูปอะไรก็เพียงแค่แกะออกนะครับแล้วก็เขาก็จะมีแฟ้มแบบนี้นะครับเก็บไว้ อย่างดีเลย นะครับ ก็สามารถที่จะพกพกใส่กระเป๋าตามติดไปด้วยได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากอยากจะเอามาใช้นะครับ ก็แกะออกมานะครับ แล้วก็ติดลงใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นครับว่าผมจะลองเอาฟิล์มกระดาษเนี่ยนะครับ แปะครึ่งหนึ่งให้ดูกันความแตกต่างของภาพนะครับ ว่าครึ่งซ้ายนะครับจะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นติดฟิล์มกระดาษรุ่น Magnet รุ่นนี้นะครับ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างให้ดูกันเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของภาพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยฟิล์มกระดาษก็จะลดสีลดแสงลงเล็กน้อยนะครับ แต่ในเรื่องของตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าลูกค้าจะดูหนังผมแนะนำก็คือแกะออกไปเลยจะดีกว่า ไม่ต้องติดทับมาดูไว้นะครับ ให้ปวดตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในการสัมผัสนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะมีแรงต้านมากกว่าฟิล์มกระดาษปกติอยู่ทั่วไปอยู่นะครับ มันก็ถือว่ามันก็ไม่ได้สากอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของการทัชสกรีนโดยการใช้มือนะครับ มันก็จะมีที่จะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการใช้งานมันก็อาจจะต้องลงน้ำหนักของมือไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ในการที่จะจะดึงจะหุบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ การเขียนลงไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันการจรดปากกาเนี่ยมันสามารถ คงเส้นคงวาในการที่เราขีดเขียนมันลงไปนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับในการเขียนก็ไม่ลื่นจนเกินไปนะฮะ เท่าที่ผมลองใช้งานจริงแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเขียนเลยนะครับ การลงน้ำหนักก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงแรงเลยนะครับ การเขียนต่อเนื่องคงเส้นคงวานะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นเนี่ยไม่ขาดเลยนะครับ การลงน้ำหนักของผมเนี่ย จะลงหนักลงเบานะครับ ก็คือตามมือเหมือนไม่ได้ติดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแปะฟิล์มครึ่งหนึ่งนะครับ ทดสอบดูว่าถ้าเขียนบนกระจกกับกระดาษเนี่ย ผมจะลงน้ำหนักเท่าๆกันเลยเนี่ยเส้นจะเหมือนกันไหมนะครับ ดูนะฮะ ไม่ต่างกันเลยครับอ่ะลงหนัก ลงหนัก ลงเบา ลงเบา เหมือนกันเลยครับ นี่ ถึงแม้มันจะเพิ่มความหนาขึ้นมานะครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการขีดเขียนเลยนะครับ การลงหนักลงเบาอะไรก็คือปกติเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการวาดรูปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอีกเช่นกันนะครับ นี่ก็คือความสะดวกสบายของฟิล์มกระดาษ Magnet ยี่ห้อนี้กันนะฮะ สรุปอย่างนี้นะครับว่าฟิล์มกระดาษ Magnet นะครับ ตัวนี้นะฮะก็คือเป็นฟิล์มกระดาษที่ถ้าใครอยากจะใช้งาน Apple Pencil เนี่ยก็สามารถหยิบมาแปะติดแล้วก็ใช้งานขีดเขียนวาดรูปอะไรได้เลยนะครับ พอเราเลิกใช้แล้วก็สามารถที่จะแกะเก็บได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะติดทับกับฟิล์มกระจกแบบไหนก็ได้นะครับ หรือจะไม่ได้ติดเลยจะติดกับจอของมันจริงๆก็ติดได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยก็ ถามกันมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะฟิล์มกระดาษเนี่ยมันสามารถที่จะติดทับฟิล์มกระจกได้ไหมซึ่งผมก็แบบไม่ยืนยันเลยนะครับเพราะว่าผมกลัวเรื่องของความหนาของมันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถึงแม้มันจะเพิ่มความหนาเหมือนกันนะครับแต่ในการใช้งานของมันเนี่ยผมเท่าที่ผมลองทดสอบดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องลงน้ำหนักอะไรมากจรดปากกาเบาๆก็ติดอยู่เหมือนกันนะครับแต่พอเราเลิกใช้แล้วก็สามารถที่มันจะแกะออกได้เพราะว่าถ้าเราเอาฟิล์มกระดาษปกตินะครับมาติดทับเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะแกะออกได้เลยถ้าเกิดเราเบื่อแล้วหรืออะไรนะฮะมันก็ถ้าแกะออกปั๊บก็คือเจ๊งเลยทันทีนะครับโอเคครับสำหรับใครที่สนใจฟิล์มกระดาษรุ่น Magnet ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gadgetzone ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับหรือจะทักมาตามช่องทางแชทของร้านค้าเราก็ได้นะครับก็สามารถที่จะมาสอบถามข้อมูลนะครับแล้วก็เราจัดส่งสินค้าให้ทุกวันเลยนะครับหรือถ้าหากใครอยากจะมาดูตัวอย่างก่อนนะครับเราก็มีหน้าร้านอยู่นะครับอยู่ที่นวมินทร์ซอยเจ็ดสิบนะครับเข้าซอยมาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับก็มีที่จอดรถให้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับอ้อแล้วผมขอปิดท้ายอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากใครที่อยากจะได้ฟิล์มกระดาษ magnet รุ่นนี้นะครับแล้วก็อยากจะซื้อฟิล์มกระจกควบคู่กันไปเนี่ยเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษครับก็คือถ้าใครบอกว่ามาจาก YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะมีราคาพิเศษให้เลยนะครับก็สามารถที่จะซื้อคู่กับฟิล์มกระจกแล้วก็ magnet ตัวนี้ไปควบคู่กันในราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมนัท Gadgetzone ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ